สวัสดีครับผมเพชรส่องแสง JP Power ครับ
อ่าเพิ่งเปลี่ยนสีเสื้อใหม่ล่าสุดเลย ไฟต์แรกเลย ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนเรา
ค่ายวอลวิชา
ก็ไฟต์แรกเหมือนกันใช่ไหมไปซ้อมที่ครั้งแรกด้วย ไฟต์แรกด้วย แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้าง
ก็มีพยัคฆ์สุรินทร์ชายโทนเพชรศิลา
ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายที่วอลชาช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ก็สิบเก้าย่างยี่สิบ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ห้าสิบแปดได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอธีรพงษ์เนาะไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคย
ครั้งแรกด้วย ได้ศึกษาเกมวันต่อยธีรพงษ์ยังเขามวยสไตล์
ก็ศึกษา ก็มวยฝีมือครับมวยซ้าย
วันนี้มาเจอเขา วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยครับ
ก็ต่อยตามตามเราไป แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ดีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินเนี่ยครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
เจริญสุขครับ
ไปมั่ง
แพ้ครับ
พลาดไปคะแนนวันนั้นแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ก็ขาดท้ายๆครับ
มาขาดท้ายๆเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดให้ต่อยร้อยก็เวทเดิมเลย เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
ก็มาเกินจุดเก้า
จุดเก้าก็เดี๋ยวมาวืดยืดยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟต์นี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
พร้อมครับ
เอาชนะนะ ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ก็สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้
ก็ร้อยครั้งได้
คนจังหวัด
มาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับ
พร้อมมาเอาแจ้งเกิดด้วย ฉลองสีเสื้อใหม่ด้วย
ใช่
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีไปครับโอเค.